สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ หน้านี้ฤดูนี้ หลายคนหลายท่านก็คงจะทราบดีแล้วนะครับว่าตอนนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง จากที่เคย หนาวเย็นเมื่อสักปีใหม่นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ อุณหภูมิค่อนข้างสูงขึ้นแล้ว30กว่าองศาแล้วนะครับผมซึ่ง ในตอนเช้านะครับผมก็จะมีสภาพน้ำค้างที่ค่อนข้างหนารุนแรง นะครับมันก็จะส่งผลให้ความชื้นสัมผัสในอากาศนั้นค่อนข้างสูงและมีความเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งที่จะเกิดการระบาดของ โรคทั้งเชื้อราและแบคทีเรียต่างๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มข้าวพันธุ์ที่ ทำแล้วไม่มีความต้านทานต่อทั้งกลุ่มโรค หรือเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะกลุ่มข้าวต้นนิ่มนะครับผมอาจจะเป็น 41 47 61 อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งหลายคนหลายท่านก็อาจจะพอทราบดีกันอยู่แล้ว ทีนี้นะครับผมเราจะมานั่งเล่ากันนะครับผมว่าเราจะมีการวิธีการเตรียมเพื่อที่จะรับมือกันยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับก็เบื้องต้นเนาะเรื่องพวกนี้นะฮะทั้งโรคทั้งแมลงทั้งหนอนก็ตามเนี่ยหรือเพลี้ยก็ตามเนี่ย ถ้าการเลือกพันธุ์ที่ดีนะครับผมเป็นพันธุ์ต้านทานที่ดี มันก็จะ ช่วยเราในระดับหนึ่งเลยระดับเยอะเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมเรามีสายพันธุ์ที่เราเคยทำมันอาจจะอ่อนแอต่อสิ่งที่เรามานะครับผมได้ทำยังไงหนึ่งก็คือ เราจะทำให้ข้าวนั้นต้นแกร่งต้นแข็งแรงโดยการที่เราพยายามลดปุ๋ยยูเรียลงนะครับ ลดการให้ปุ๋ยยูเรียหรือไนโตรเจนสูงๆลงเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นมีความแกร่งมีความแข็งแรง นะฮะต่อสู้ต่อสภาพ เหล่านั้นได้นะครับผมถึงแม้ว่าจะความชื้นสูงนะครับผมเชื้อราในอากาศความชื้นสัมผัสจะสูงแต่มันก็สามารถต้านทานได้นะครับผมถ้าเราทำให้มันแกร่งนะฮะอาจจะเป็นการกาดน้ำปล่อยให้มัน แกรนๆบ้างนะครับผมในช่วงที่ข้าวเล็กนะฮะในช่วงที่ข้าวแตกกอนะครับผมเราค่อยมาบำรุงในช่วงที่ข้าวเริ่มแต่งตัวหรือแม้แต่กระทั่งตั้งท้องนะครับผมมันก็จะช่วยได้นะฮะต่อมาก็คือพยายามทำให้ข้าวนั้นแกร่งจากการเติมสารอาหารนะครับผมข้าวจะแกร่งต่อต้านพวกเชื้อราหรือเชื้อโรคต่างๆได้อย่างไรนะครับผมก็คือเราทำใบให้แกร่ง โดยการเพิ่มธาตุ ฟอสฟอรัสหรือเพิ่มธาตุโพแทสเซียมนะครับผมข้าวนั้นก็จะแกร่งแข็งนะครับผมเพื่อที่จะ มีเส้นใยค่อนข้างสูงอย่างแคลเซียมนะฮะแมกนีเซียมอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะทำให้ข้าวนั้นแข็งและแกร่งขึ้นมาซึ่งก็จะทำให้ข้าวนั้นไม่อ่อนแอต่อการเข้าทำลายของโรคนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับผมว่าถ้าเกิดท่านใดที่ทำการฉีดพ่นสารอยู่แล้วทั้งหนอนทั้งเชื้อรานะครับผมก็เติมสารพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยทางใบฮอร์โมนที่มีตัวหลังเสริมสร้างพวกแคลเซียมเสริมสร้างพวกแมกนีเซียมเข้าไปนะครับผมก็จะทำให้ข้าวนั้นมีความแข็งแรงและปัจจัยสุดท้ายนะครับผมคือการให้น้ำนะฮะถ้าเกิดว่า น้อยเกินไปนะครับผมข้าวก็จะท้องไม่สมบูรณ์แต่ถ้าเกิดมากเกินไปนะครับผมก็จะส่งผลกระทบถึงการที่ข้าวนั้นอ่อนแอไปด้วยนะครับผมดังนั้นการปัจจัยการควบคุมน้ำนะครับผมก็มีส่วนด้วยนะครับผมอย่าให้เยอะอย่าให้น้อยจนเกินไปนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมวันนี้ผมมาเล่าภาพรวมนะฮะให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเจาะประเด็นลึกนะครับผมว่าสิ่งที่เราน่ากลัวที่สุดและก็มีการป้องกันกำจัดยังไงนะครับผมเพื่อที่จะให้หลีกเลี่ยงให้รอดจากการเข้าทำลายของเชื้อโรคเชื้อราเหล่านั้นนะครับผมก่อนที่ข้าวเราจะออกรวงในช่วงนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมดูแลนาข้าวให้ดีนะครับผมตอนนี้ราคาเรทราคาข้าวค่อนข้างดีมากๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ทำไร่ทำนาก็แล้วกันนะครับผมท่านได้มีคำถามสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำไร่ทำนาเหมือนเดิมเช่นเคยได้นะครับผมเนาะวันนี้มหาแหม่งหยิบประเด็นขึ้นมาเพื่อที่จะบอกเล่ากันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะมานั่งเล่าประเด็นเหล่านี้นะครับผมซึ่งหลายคนหลายท่านจะต้องเจอในฤดูนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับวันหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ